วิ่งไปก่อน
ขึ้นศูนย์คุณเก่ง
ก้าวของขึ้นรถก่อนนะจอดนิ่งๆก่อน
ขวาขวาชิดขวาอย่า
เดี๋ยว
เบรกก่อนเบรกก่อน
ชิดขวาชิดขวาไปเลยชิดขวาไปเลยชิดขวาไปเลย
ไอ้ลูกค้าเอาขึ้นรถก่อน เดี๋ยว
ไม่ใช่เอา ปิดปิดปิดเดี๋ยววิ่งไป เรียกเจ้าหน้าที่มาเลย
พี่ครับ อูเบอร์ <laughs> เดี๋ยวขอดูหน้าพี่ชัดๆเลยครับเพราะผมต้องการ
เรียกเจ้า หน้าที่มา
police check Uber police check
แขก โทรแล้ว
พี่ครับขอดูหน้าชัดๆหน่อยนะฮะโอเค อูเบอร์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อูเบอร์ police take In Thailand cannot Uber police take you understand yes รอครับรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอตำรวจแป๊บหนึ่ง wait wait police อ้าวเรียกตำรวจ
Taxi meter can take care you Uber police lock you.
Police take yes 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 <laughs> cannot Uber can you show me him not yes show me show me yes Uber
เรียกดิโทรเรียกดิ
show me again Police take yes sir
ชิดขวาเลยขวานู่นก่อน
okay thank you police take
ชิดขวานู่นก่อน
police lock you know you wait here just moment yes you wait in you wait in you wait there you wait there พี่แป๊บหนึ่งนะครับรอตำรวจแป๊บหนึ่งครับผม No problem no problem no problem can โอเค can wait wait police wait police พี่จอดรถลงมาก่อนก็ได้ครับพี่รบกวนครับผม ครับ ครับพี่ตอนนี้พี่กำลังหากิน แบบผิดกฎหมายนะพี่นะผมต้องขอโทษทีนะพี่นะ
เขาจะบอกเขาว่าไงอ่ะแจ้งว่าไงอ่ะ
รอตำรวจแป๊บหนึ่ง <coughs> ให้มาเลย ไม่ให้ตำรวจมาล็อกที่นี่เลยแล้วก็มาจ่ายเงินกันจากตำรวจเลย ไม่เป็นไรผมไม่ได้กั้นแต่ว่า อ่ะพี่ก็ชนมาเลยถ้างั้นพี่ก็ชนมาเลยครับ ชนมาเลย ชนมาเลยครับชนมา